เข้ามาดูการเตรียมงาน ของงานประจำปีของอำเภอนะครับนี่นะครับอยู่ หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านกรวดนะครับ หลายหน่วยงานมาอัปเดตต่อครับวันนี้หลังจากที่คราวก่อนนู้นมา แล้วก็ มาดูว่า แต่ละท้องที่นะครับเขา ทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เนี่ยครับของปัญญวัฒน์นะครับดูวันนี้ก็เปลี่ยนแปลง มีการมีงาน ไม่ใช่มีการมีงานนะครับ มีความคืบหน้าในการก่อสร้าง ซุ้มแสดงผลงานเนี่ยมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ ทุกท่านครับวันนี้มาอัปเดตนะครับซุ้มแสดงงานของเทศบาลบ้านกรวดปัญญวัฒน์นะครับ คราวก่อนนู้นมาก็ขึ้นโครงไปแล้วนะครับวันนี้ งานคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับ วันนี้มาเจอทีมงานด้วยครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับท่านรอง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ก็ น่าสัก 50%แล้วครับ
50% แล้วนะครับวันนี้ดูจะหนาตา
ครับ
เนี่ยครับเป็นรูป เตาเผาเนาะ เตาเผาจำลอง นะครับ
ไอเดียต้องทางข้างหลังครับ
ครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ
เจ้าของไอเดีย
ผู้ที่ออกไอเดียนะครับว่า วันนี้ คืบหน้าไปยังไงแล้วบ้าง
แรงบันดาลใจ
ครับ เดี๋ยวครับไปคุยเลยขออนุญาตนะครับทุกท่านครับ ครับมาอัปเดตการก่อสร้าง ของซุ้ม นะครับ วันนี้ได้คุยกับช่างแน่นอนเดินหนีไปไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับเป็นไงครับแรงบันดาลใจยังไงครับในการออกแบบครั้งนี้
ก็ ตามคอนเซ็ปต์ก็ตามชื่องานนะครับ เราก็เน้นให้มันตรงคอนเซ็ปต์งานนะครับ
ครับก็เนี่ยแหละครับช่างรังครับ คนที่ออกแบบนะครับปีที่แล้วได้รับรางวัลที่1ด้วยนะ
ครับผม
ครับปีนี้รอลุ้นกัน
ครับผม
นะครับว่าจะเป็นยังไงพาชมหน่อยครับอะไรอะไรคืออะไรยังไง
ครับครับ
ไอเดียแบบไหนยังไงอันนี้จะเป็นอะไรครับ
ตอนใช้เครื่องเก่า
มาดูครับ
โครงสร้างนะครับเราเริ่มจาก เราไปดูต้นเรื่อง ตัวนี้จะเป็นเตาเผาจำลองนะครับ เตาเผาจำลองที่เราจะ อธิบายถึงว่าเตาเผาบ้านโคกยางครับเคยมี ตัวนี้จะเป็นเตาเผาจำลองของบ้านโคกยาง
บ้านโคกยางนะครับปีนี้
ใช่ครับ แต่ก่อนบ้านโคกยางนี่ก็จะเป็นแหล่งอารยธรรม
ไฮไลท์อยู่ที่
ที่ทำเครื่องเชื่อมแหล่งใหญ่
เราค้นพบหลายหลายจุด
ใช่ครับ
นะครับ
ก็จะนำเสนอของ ตัวนี้ของปัญญวัฒน์
โอ้เยี่ยมเลยครับ แนวคิดตรงนี้จะวางอะไรยังไงแบบไหนครับช่าง
ตัวนี้ก็ จากโครงสร้างจริงก็คือตอนนี้ กำลังอยู่ในเตาอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ครับผมสมมุติจำลองเตาใหญ่คนนี้ก็อยู่ในเตากำลังเผาอยู่อย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือ ชิ้นงานที่กำลังเผา
ใช่ครับ
อยู่ในเตานะครับนี่
ผม
นะครับซึ่งเราหลังคาเนี่ยเราใช้
หลังคานี่ก็ยัง ตามคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นผ้าครับผ้าแล้วก็ ไอตัวลายตัวผ้าก็จะ วาด paint ลายเป็นลายผ้า ไหบ้านกวดครับ ครับผม
เนี่ยครับรายละเอียด ที่ช่าง การออกแบบน่าจะใส่ใจมากนะครับเนี่ย
ครับผม
แนวคิดตรงนี้ อันนี้ก็เป็นผ้าเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ยด้านบนนี่
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นผ้าหมดเลยครับ
ผ้าทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ครับสูตรผ้าครับ
เนี่ยครับกำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับดูทีมช่างนะครับของเทศบาลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์นะครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่า เนี่ยเป็นของมีค่านะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีวันนี้
ครับ
วันที่ช่างหลังได้เน้นย้ำเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า เจาะปีนี้เราเจาะไปที่เตาเผาของโคกยางเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อ
นำเสนอ
เห็นว่าจริงๆแล้ว เตาเผาบ้านกรวดมันมีหลายจุด
มีหลายจุดมากเลยครับ
นะครับเพราะงั้นอย่าไปมองว่าแค่มีเตาในเจียนเตาสวายเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ยังมีของโคกยางด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นี่แหละครับคือเขาเรียกว่าเราใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างทุกจุดนะครับ ช่างปืนมี คำแนะนำอะไรไหมครับ ปีนี้คิดว่าปีนี้จะเข้ารอบ
ก็พอลุ้นอยู่ครับ
สักกี่ทีม
1 ใน 3ครับ
1 ใน 3นะครับ ผมว่าแค่แนวคิดไอเดียนี้ก็กินขาดแล้วนะครับเนี่ย บรรยายได้อธิบายได้นะครับ ผมตามติดมาปีที่2นะครับปีนี้ นะครับว่า
เดี๋ยวอีกสักครู่ครับน่าจะ ได้เห็นผลงานเต็มๆเสร็จเรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวเย็นๆผมจะแวะมาดูอีกทีหนึ่งว่า
ครับผม
คืบหน้ายังไงนะครับ คิดว่าจะแล้วเสร็จวันไหนครับนี่
ก็จะทำให้เสร็จภายในวันพุธครับ
วันพุธ
ครับ
หน้าเนาะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมจะได้ตามอัปเดตมาให้ถูกนะครับอันนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับตามมาอัปเดต เป็นไงท่ง
ไปดีครับ
ไปดี <laughs> ไม้ไผ่นี่มีกระบวนการจัดการยังไงครับเสาไม้ไผ่เนี่ย
ไม้ไผ่นี่ครับเรานำมาดัดขึ้นรูปให้มันโค้งตามที่เราต้องการครับ
อ๋อเป็นโครงเป็นธรรมชาติเป็นไม้พื้นถิ่นพื้นบ้านเรานี่เองนะครับ เนี่ยครับช่างหลังจะมีความพิเศษตรงที่ เก็บรายละเอียดนะครับทั้งในส่วนของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ดูว่าตรงไหนใช้วัสดุพื้นถิ่นไม่จำเป็นต้องเป็นโครงเหล็กเสมอไปนะ
ใช่ครับ
ผมว่านี่เป็นไอเดียที่ดี
ส่วนใหญ่บ้านเราก็มีไม้ไผ่มีของที่มีอย่างหินนี่ เราก็มีอยู่แล้วครับผม
เนี่ยครับ หินเนี่ยผมเห็นขนมาผมก็มองโอ้เนี่ยเขาใช้ของที่มีอยู่นะครับ เน้นของที่มีอยู่ แล้วก็เอามาใส่ไอเดียเข้าไป
ครับผม
นี่ครับ อันนี้เป็นแจกันไหมครับหรือว่าอะไรครับนี่ตั้งใจ
ตัวนี้จะเป็น เป็นไห
อ๋อไหวัดกรวด
วัดกวดครับ
เป็นเฉพาะเลยนะครับหลาย
รายละเอียดเดี๋ยวจะอยู่ในไหอีกทีหนึ่งครับผม
ครับครับอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับทีมงานมาเป็นกำลังใจกันมากมายนะครับ มีทีมสนับสนุนขอบคุณช่างดังมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยครับ ข้างบนนี่ช่างไหนนี่ โอ้ นึกว่าใครนะครับ เอาละครับเนี่ยครับทีมงานพลังหนุ่มทั้งนั้นเลยครับ ดูครับการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไปติดตามในช่องชูใจ Channel นะครับ <laughs> ชูใจ Channel นะครับผม ไปดูนะครับ อัปเดตกิจกรรมต่างๆ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณท่านรองครับเดี๋ยวมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับ จุ่มเที่ยงครึ่ง เนี่ยครับเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับใน 50% แล้วนะครับ เป้าหมายคือต้องเสร็จภายในวันพุธนะครับ อีกกี่วันเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธอีก 5-6 วันนะครับ น่าจะแล้วเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ ซุ้มอื่นก็ทยอย จัดกัน ตามลำดับนะครับ นี่ครับของปัญญวัฒน์ อยู่หน้าที่ว่าการอำเภอบ้านกรวดนะครับซึ่งจะใช้เป็นสถานที่จัดงานเครื่องเคลือบพันปีประเพณีบ้านกรวดนะครับในวันที่ 1-5 มีนาคมนี้นะครับ ก็แวะมาดูมาให้กำลังใจคนที่เตรียมงานนะครับ พี่น้องชาวเทศบาลบ้านกรวดปัญญวัฒน์นะครับเนี่ยครับ รถราต่างๆก็เข้ามานะครับพาคนพา เอาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับมาเตรียมงาน หอประชุมอำเภอครับ ยังปิดอยู่นะครับ เที่ยวการอำเภอก็อยู่ติดโรงพยาบาลบ้านกรวดนะครับ หน่วยกาชาดก็เตรียมแล้วนะครับ ในโดม ของอำเภอนะครับเตรียมสถานที่จัดงาน นะครับภาคส่วนต่างๆก็เข้ามาพื้นที่เตรียมงานเตรียมซุ้มนะครับจัดแสดง ก็มาชมมาดูกันครับในวันที่ 1-5 มีนาคม 2567 นี้นะครับหน้าสนามที่ว่าการอำเภอ บ้านกรวดครับงานเครื่องเคลือบพันปีประเพณีบ้านกรวดนะครับ ก็อัปเดตกันอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่ เขาเตรียมการมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ